สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเจ้า Maewing พี่เลี้ยงแสนดีในเกม ARK นะครับ เจ้า Maewing เนี่ยมีลักษณะคล้ายกับตุ่นปากเป็ดแทบจะทุกประการเลยนะครับ แต่ว่าตุ่นปากเป็ดไม่สามารถบินได้นะ เจ้า Maewing มันบินได้นะครับ แล้วคำว่าพี่เลี้ยงที่แสนดีเนี่ยมาจากอะไรกันแน่ เจ้า Maewing นะครับสามารถเลี้ยงลูกไดโนเสาร์ได้ทุกประเภทนะครับ โดยการเปิดโหมด Enable Nursing นะครับผมจะสามารถเลี้ยงลูกของไดโนเสาร์ในรอบๆตัวมันได้นะครับ แต่เราจะต้องมีอาหารของตัวนั้นๆก่อนนะครับ แถมเจ้า Maewing เนี่ยนะครับสามารถเก็บลูกของไดโนเสาร์ไว้บนบ่าได้นะครับ ก็จะเป็นแบบตะกร้านะ Pick up baby นะครับ แล้วก็เลือกไดโนเสาร์ตัวเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆนะฮะ นี่มันก็จะขึ้นไปบนตะกร้าแบบนี้เลยนะครับ ก็ตัวที่อยู่บนตะกร้านะครับ ก็จะสามารถได้รับอาหารจากไอตัว Maewing แบบอัตโนมัติเลยนะครับ เหมือนกับการเปิดโหมด Nursing ของเจ้า Maewing นะครับ ที่เหมือนกับลักษณะการปล่อยนมออกมาบนหลังของมันนะ ก็จะได้รับอาหารแบบอัตโนมัตินะครับ แค่ใส่อาหารที่ลูกไดโนเสาร์ตัวนั้นกินไว้ในตัวของเจ้า Maewing นะครับ การกด Space Bar คือการกระโดดขึ้นนะครับ แล้วก็การกด Shift เนี่ยจะเป็นการร่อนไปข้างหน้านะครับ แล้วการคลิกขวาของเจ้า Maewing ตอนที่อยู่บนอากาศเนี่ย มันจะเป็นเหมือนกับ parachute นะครับ หรือว่าร่มนั่นเองนะ เหมือนกับการเบรกกลางอากาศนะครับ การกด Space Bar ค้างเนี่ย ยิ่งกดนานก็จะยิ่งกระโดดได้ไกลขึ้นนะครับผม แถมเจ้า Maewing เนี่ยมีการสไลด์ตอนลงมาด้วยนะฮะ มันสามารถทำให้ทรัพยากรพวกหินพวกต้นไม้เนี่ยแตกพังกระจุยกระจายได้เลยครับ เจ้า Maewing เนี่ยนะครับสามารถพบเจอได้ที่ map Genesis Part 2 นะครับ แล้วก็ map Lost Island นะครับ รู้หรือไม่เจ้า Maewing นะครับเป็นตัวที่บินได้ไวมากๆเลยนะ จะเรียกว่าบินได้ไหม เรียกว่าการร่อนแล้วกันครับ สามารถร่อนได้ไวมากๆนะครับ แล้วถ้าบวกกับ Speed Costume เข้าไปนะครับ มันจะเร็วได้แค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันจากการร่อนจากข้างล่างของ map นะครับ ไปถึงข้างบนของ map นะ จะใช้เวลาไปประมาณกี่วินาทีนะครับ เดี๋ยวไปดูกันฮะ
หยุดน่ารักกับใครต่อใครได้ไหม เธอเป็นนางฟ้ามาจากสวรรค์โลกฉันใด คนอย่างผมจะพอมีสิทธิ์บ้างไหม ให้ใจเรานั้นได้
บอกได้เลยว่าเจ้าตัวเนี้ยเนี่ยเกือบจะสามารถทะลุเวลาได้แล้วนะครับ อย่างกับ The Flash เลยนะ โคตรไวนะครับ สำหรับคนที่เอาไว้ใช้เดินทางข้ามทวีปข้ามแม่น้ำนะครับ แนะนำตัวนี้เลยนะครับ บวกกับ Speed Costume นะครับ รับรองเลยว่าไม่กี่วิถึงแน่นอนนะครับ แต่มีข้อเตือนไว้นะครับ คืออย่าใช้มันไวเกินไปนะครับ เพราะว่าผมเคยทะลุ map มาแล้วนะ